จ้าพี่น้องคะ ตีขึ้นมาเอาภาพบรรยากาศสวยๆ มาฝากเนาะจ้ะเนาะ เบิ่งค่ะ ตีอยู่ข้างบนสุดเนาะค่ะ แนมไปจะเป็นหมอกเนาะค่ะเนาะ หมอกปกคลุมทะเลจ้ะ ฝั่งทางพุ้นก็จะเป็นฟาร์มเขาเจ้าเนาะค่ะเนาะ เห็นค่ะ สภาพอากาศเนาะ นี่ค่ะ ตีขึ้นมาสุดบนสุดยอดนะคะเนาะ ตีก็เลยถ่ายบรรยากาศไปฝากพี่น้องกันจ้า นะคะ พุ้นทางพุ้นซอยบ้านป้าก้อยจ้ะ พุ้นใบไม้กะเป็นสีเหลือง สักพักก็สิเป็นสีเทา บ่มีใบไม้แล้วค่ะเนาะ ไปค่ะ หาเห็ดกันต่อจ้า นาก็ยังอยู่กับเรา ใช่ไหมลูก วันคลิปวิดีโอนี้ก็เราก็มาชิวๆ กันเนาะ น่าจะเนาะ ชิวๆ กันน้องแมว ฟากะลิกกลับไปแล้วค่ะ ฟากะลิกนางจะไม่ขึ้นมาไกลๆ แบบนี้เนาะ ไป มาค่ะ เดี๋ยวตีไปตามล่าหาเห็ดกันต่อจ้ะพี่น้อง เมื่อยจ้ะพี่น้อง สวัสดีค่ะ หอบจ้ะ สุพี่น้องเฮาสุผู้สุคนเนาะค่ะเนาะ สหายตามมังกรจ้ะ ไป เก็บเห็ดกันนะคะเนาะ เห็ดชุดก่อนตีกะเอาวางไว้ข้างล่างนะคะ ตอนขาลงค่อยไปเอาจ้ะ มาจ้า เก็บเห็ดนำกันกับตีจ้ะ อันนั้นเอาเฮาใส่ถุงวางไว้ข้างล่างเนาะ ตอนลงเฮาถึงไปเอาจ้ะ ก็จะลงไปเลยจ้ะ สหายกำลังย่างตุยตายตุยตายมานำก้นจ้ะ นี่แหละ เห็ดส้มเนี่ยเอาไปต้มมันก็ยุบค่ะ เหลือหน่อยเดียว ขาแข็งดีคัก อุ๊ย นี่ค่ะ ข้างล่างพี้ ข้างล่างกับเอิ้นหน้าพี้จ้ะ เป็นตับเลยจ้ะ ได้บ่ ได้หรือเสียนี่ โอ้ย เสียแล้วค่ะพี่น้องนี่ดู เป็นอันนี้ค่ะ เป็นปุยเลย สัตว์เพิ่นเล่นจ้ะ สัตว์เพิ่นเล่น สัตว์เพิ่นเล่น เบิ่งดูค่ะ เอาไปที่เอาได้นี่แหละจ้ะ นะ ที่สิให้เบิ่งเนาะ เนี่ยค่ะ สัตว์เพิ่นจิกนกค่ะ เพิ่นมาจิก จิก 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 จิกกินค่ะ เนี่ย เอามาหันหมู่ใดเฮาก็มาเอาหม่องใหม่จ้ะ ของเทิงสิเป็นตับๆ เลยพี่น้อง ดูสิคะ ป๊าด ตี้บ่ได้มาโซนนี่จักเทื่อจ้ะ เห็นบ่ เป็นตับๆ เลยค่ะ อันนี้เพิ่นอันนี้ค่ะ เบิ่งนะ เหมือนเพิ่นขึ้นมาแล้วเพิ่นโดนแดดนะคะ เพิ่นก็เลยตายไป เสียไปเลย ดูสิคะ ดูสิคะ อันนี้เสียแล้วจ้ะนี่ บ่เอาเนาะ ตรงที่ซากเห็ดมันปูจ้ะ นี่ค่ะ ได้อยู่จ้ะ นี่ ได้อยู่จ้ะ อันนี้บ่ได้ นี่ค่ะ มันจะเละแบบนี้เลยค่ะ นี่ นี่หมอเฮาจับมันก็ยุ่ยจ้ะ จับเบิ่งก็ฮู้เนาะค่ะเนาะ จับดูแล้วก็รู้ เนี่ยค่ะ บ่ได้จ้ะ ตรงนี้ดูสิ เนี่ยค่ะ ถ้าเกิดว่าอันมันแข็งเนี่ยได้อยู่ มันต่อให้สีมันอันนี้ แต่ว่ามันแข็งค่ะ ขามันแข็งได้อยู่จ้ะ โอ้ย โอ้ย เดี๋ยวนะ มาดู นี่ค่ะ ขามันจะแข็งแบบนี้ มันบ่ยุ่ย มันบ่เละจ้ะ เป็นชั้นๆ จ้ะ อันนี้เป็นเห็ด <laughs> เห็ดเพิ่นเฒ่าเพิ่นตายจ้ะ นี่ว่าเนี่ย เห็ดเพิ่นเฒ่าเพิ่นก็ตายไปตามสภาพเพิ่นเนาะจ้ะเนาะ ไหนล่ะ ผักกะลิกล่ะ ตัวเล็ก ตัวเล็กหนูไปไหนลูก ลงมาเด้อ หมาพากลับแล้วเด้อ แม่พากลับแล้วเด้อ อื้อหือ ดอกเล็กๆ นี่ค่ะ ขามันแข็งๆ แบบเสีย เก็บมันคือหยังจ้ะ ดอกไม่สวยเพราะว่าโดนนกเขาทำร้าย ไปตัดขาล้างชับๆ ชับๆ ต้มเลยค่ะ บัดเดียวเลยค่ะ เห็ดรุ่นนี้ตากได้นิดเดียวจ้ะ เพราะว่ามันดอกเล็ก อยู่ไหนล่ะลูก เป็นก้อนๆ อยู่เลย ดอกเล็กก็ยังมีเยอะแยะค่ะ เนี่ย เห็นบ่ จุมุจิมิ จุมุจิมิค่ะ โอ้โห เป็นตับๆ ก่อน ทำไมสวยจังเลย แอดแปดอยู่จ้ะ ดอกน้อยๆ ก็ยังหลายอยู่จ้ะ ภาวนาอย่างเดียวเนาะ อย่าเพิ่งให้หิมะลงเด้อจ้ะ ดอกเล็กๆ จ้ะ เห็ดหนังไก่ หนังไก่ส้ม ดอกเล็กๆ ชุบ ระวังนะ ฟากาเล็กลูก โอ้ มาแล้วจ้ะ เร็วๆ ตกใจนึกว่าไม่มากับเขา มาเร็ว กะลงมา อุ๊ย อุ๊ย เห็นไหม ลื่น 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 เดินนำหน้าเลย เออนะ เออนะ ไม่ชอบน้ำ เปียกน้ำจ้ะ ไปเร็ว กลับบ้านกันเร็ว มา ฟากริกมา มาลูกไป ฝนตก จ๋า เร็วๆ เห็นไหม น้ำเยอะเลยเนี่ย มาเร็ว ไป ไป ไม่ต้องรอหรอก มา เดี๋ยวฟากริกก็ตามมาหนุน เห็นไหม ฟากริกเขาก็กลัวเธอ เขาไม่ตามใกล้ๆ ค่ะ ฟากริกจะไม่เดินไกล ถ้าไม่เอิญน้ามานำจ้ะ ฟากริก ผู้พิทักษ์ข้างหลัง เอิญนะ ผู้พิทักษ์ข้างหน้าบ่ ฮะ ไป รอใครล่ะลูก เรียกเอิญน้ามานำบ่ เออ เรียกฟากริกมานำบ่ เข้ามา มาเด้อ มาเด้อ เราลงไปแล้ว หิวข้าวแล้ว เนี่ยจ้ะ มื้อนี้มีสองสหายนำก้นจ้ะ หายห่วง จะหายห่วงอีหยังบุค่ะ ห่วงนางหลงเหรอคะ ไป ไม่ต้องรอ ไป ลงไปเลย จำทางได้ไหม ลงไปเลย ไม่ต้องรอลูก ไป ไป ไปนะ ไป จำทางได้บ่ ดมกลิ่นดูสิ เราเคยมาทางนี้ไหม ดมดูสิ ฟากริกมาแล้วลูกมา ไป ไป มาแล้ว ไปทางไหน ทางไหน ทางไหน เอาดีๆ นะ นู่นนะ มีการไต่ไม้อีก เอาดีๆ นะ ลงได้ปะ กะสิสั่นแหน่เด้อจ้ะพี่น้องเด้อ เพราะว่ามัน อุ๊บ ถนนมันบ่ดีจ้ะ ฟากริกมาหรือยัง มาพี่ มาพี่ ตรงนั้นมันลงไม่ได้หรอก มันสูง มันลงตรงนี้ มาแล้วฟากริก เริ่มอุ้ยอ้ายนี่จ้ะ นำก้นหมู่ตลอด เดี๋ยวลงตรงที่เดิมนี่แหละ มาเด้อ มาเด้อ ตกเด้อ แม่นี่แหละตก มาเร็ว ปากกะลิก ไหนทางกลับบ้านเราอยู่ตรงไหน ตามไปสิ นำไปสิ อยู่ตรงไหนเนาะ ทางกลับบ้านเรานี่เนาะ ฮะ ทางกลับบ้านเราอยู่ตรงไหน เห็ดอะไรเนาะนี่เนาะ ดอกใหญ่เบ้อเร่อเลยค่ะ แล้วเราฟากะลิกก่อน ฟากะลิกมายัง ฟากะลิกมาเร็ว ไม่ต้องกลัวเขาขนาดนั้นหรอก มา แม่เขาก็รออยู่นี่ เห็นไหม เราจะลงทางไหนกันล่ะลูก ไป ไปเร็ว ให้ฟากะลิกตามเหรอ ให้ฟากะลิกนำหรือตาม ไป ฟากะลิกเข้ามาแล้วเนี่ย เดี๋ยวมา มา มา เดี๋ยวขอพักก่อน ใช่ไหม นะ ขอพักก่อนนะ นะ ขอพักก่อนหน่อยนึง พักก่อน พักก่อน โอเคค่ะ ไป พาเด็กๆกลับกันก่อนจ้า แล้วพ้อกันคลิปหน้าเด้อค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจที่เข้ามาติดตามรับชมเนาะค่ะเนาะ นั่นนั่น อ่ะ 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 ไม่เอา ถ้าเอิ้นนะตามตีมา ตัวหนึ่ง ฟากะลิกก็จะบ่เข้าใกล้นะคะ ถ้าแม่นเพิ่นมานำกันสองตัว ฟากะลิกจะอยู่ห่างๆ จะอยู่ด้านหลัง จะอยู่ข้างหลัง จะบ่เข้ามาใกล้ตีนะคะ เพราะว่าเอิ้นนะเพิ่นจะหวง ถ้าแม่นบางเทื่อนะคะ เพิ่นไล่ฟากะลิกกลับเลยเด้อจ้ะ แต่ถ้าฟากะลิกเพิ่นจะตามมานะคะ ฟากะลิกคือตัวขาวเนาะค่ะเนาะ ถ้าเพิ่นจะตามตีมานะคะ เพิ่นต้องย่องค่อยๆมาห่าง ถ้ามาเข้าใกล้นี่ปุ๊บ เอิ้นนะ จะตีเพิ่นค่ะ จะกันเพิ่นออกจากเฮานะ เพิ่นก็เลยต้องย่องมา จะบ่ใค่มาพร้อมกันปานใด มาเร็ว แต่มันก็เฮ็ดให้เฮาฮู้เนาะค่ะว่าสัตว์เพิ่นก็ฮักเจ้าของเนาะ เดี๋ยวติ๊กจะหาทางลง ลงทางลัดนี่ล่ะจ้ะ ฮกก็ฮก คลิปนี้ก็สิเป็นการพาเก็บเห็ด แล้วก็พาชมบรรยากาศ ทั้งพาเบิ่งน้องเหมียวนำเนาะค่ะเนาะ ก็สิไปกันช้าๆ เห็ดก็บ่ค่อยได้ปานใดหรอกค่ะ ก็ได้ถุงหนึ่งกับตะกร้าหนึ่งเนาะ ถุงหนึ่งอยู่ในกระเป๋าจ้ะ เฮาก็มาเอาบรรยากาศเนาะค่ะ โอเคค่ะ คลิปนี้ติ๊กพาสหายกลับแล้วจ้า พ้อกันคลิปหน้าเด้อค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจอีกรอบหนึ่งนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย